ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้มานำเสนอนะครับ รถ City Car นะครับ รถประหยัดน้ำมันเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ เป็น Mazda สอง นะครับ เป็น Mazda สอง คันนี้จะเป็น สี่ ประตูนะครับ ตัว รองท็อปนะครับ ตัว High Connect นะครับ คันนี้ได้มาเป็นปี สิบเจ็ด นะครับ สีเทานะครับ ไมล์ไม่เยอะครับ ไมล์ไม่เยอะ คันนี้ไมล์ประมาณ เจ็ดหมื่น เองครับ เดี๋ยวให้ดูที่เลขไมล์อีกทีนะครับ ให้ดูที่เรือนไมล์อีกทีหนึ่งนะครับ ลองดูรอบคันกันก่อนนะครับผม สีสวยงามครับ เก็บงานมาให้เรียบร้อยหมดแล้วครับ พร้อมใช้งานครับ เป็นสีเทาเข้มนะครับ สวยเลย นะครับ นี่ครับ เป็นสี่ประตูนะครับ เหมาะสำหรับใช้ในเมืองมากนะครับคันนี้ สีเทาสวยเลยครับ ใครไม่อยากได้ขาว ไม่อยากได้ดำนะครับ ไม่อยากได้บอลเงินครับ สีนี้ตอบโจทย์มากครับ สวยมากครับ เป็นสีที่ฮิตในท้องตลาดเหมือนกันนะครับ สีนี้นะครับ เดี๋ยวพาชมด้านในครับ มาดูเบาะด้านหลังกันครับ ตัวเบาะจะเป็น หนัง นะครับ เป็นหนังบวกกับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับ เป็นหนังบวกกับเป็นผ้ากำมะหยี่ นี่ครับ จะเป็นผ้ากำมะหยี่ครับ สวยเลยนะครับ เบาะไม่แตกนะครับ ไม่ขาดนะครับผม ลองดูด้านหน้ากันนะครับ ครับ มาถึงด้านหน้ากันนะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ จะมีออโต้สำหรับด้านคนขับนะครับ กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้านะครับผม ตัวเบาะจะไม่ใช่ไฟฟ้านะครับ ตัวเบาะจะเป็นเมนนวลนะครับ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ หุ้มหนังสวยงามเลยนะครับ มาดูคอนโซลกลางกันครับ อยู่ที่หน้าจอก่อนนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ Mazda นะครับ ที่จะเน้นหน้าจอแบบนี้นะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ ไม่ใช่รุ่นท็อปอย่างที่แจ้งนะครับ เป็นตัว High Connect ครับ ซึ่งจะไม่มีระบบนำทางนะครับมาให้นะครับผม จะไม่มีมาให้ ครับ แต่จะมีปุ่มรองรับมาให้ครับ ก็สามารถ ซื้อเพิ่มเติมจากโรงงานได้นะครับ จากจากโชว์รูมได้นะครับ แต่ว่าปัจจุบันนี้ก็ ใช้กันในโทรศัพท์สะดวกกว่ากันเยอะเลยนะครับ เพราะฉะนั้นระบบนำทางในรถ ดูเหมือนจะไม่ค่อยจำเป็นในยุคในสมัยนี้แล้วนะครับ เรามาดูสถานะรถกันนะครับ นี่ครับ รถยนต์ผ่านการตรวจเช็คมาครบทุกระยะนะครับ ซึ่ง Mazda จะเช็คในหน้าจอได้เลยนะครับผม ระบบแอร์ครับ ก็จะเป็น manual แบบนี้นะครับ เป็นหมุนๆนะครับ ปรับอุณหภูมิ ปรับความแรงพัดลมนะครับ ปรับโหมดนะครับ ระบบเกียร์เป็นออโต้นะครับผม ระบบเกียร์ออโต้นะครับ มีเล่น manual บวกลบด้วยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัว control หน้าจอนะครับ สำหรับไมล์คันนี้นะครับ ไม่เยอะเลยครับ ปี สองพันสิบเจ็ด ห้า ปีแล้ว รถ ห้า ปีวิ่งไม่ถึงแสนเลยครับ เพียงแค่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้นเองนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูด้านห้องเครื่องกันนะครับ ครับ มาดูหน้าห้องเครื่องกันครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะครับ เครื่องยนต์เบนซินนะครับ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับ จะเติมน้ำมันได้นะครับ จะเติมน้ำมันได้ก็คือในส่วนของแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า นะครับ อี ยี่สิบ นะครับผม ห้องเครื่องล้างมาทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับผม ในส่วนของการเติมน้ำมันก็จะเติมได้นะครับ ที่ฝาถังบอกไว้นะครับ เป็นค่าเทนเก้าสิบห้า นะครับ แล้วก็เติม อี ยี่สิบ ได้ครับ คันนี้ยังเติม อี แปดสิบห้า ไม่ได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผม คันนี้ราคาเพียงแค่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ย้ำกันอีกครั้งนะครับ Mazda สอง นะครับ หนึ่งจุดสาม High Connect นะครับ รุ่น สี่ ประตูปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สีเทาไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กว่ากิโลเท่านั้น ราคาเพียง สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ปรึกษาปัญหาจัดไฟแนนซ์ได้นะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ถ้าไงคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ